สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับกองทัพที่ว่ามันเนี่ยอาจจะเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ซึ่งมันคือเรื่องราวเกี่ยวกับกองกำลังที่ก่อนหน้านี้บิ๊กมัมได้พูดถึงในภาคเอลบาฟนะฮะ ซึ่งในตอนแรกที่บิ๊กมัมได้พูดถึงกองกำลังในภาคเอลบาฟเนี่ยทุกคนนั้นก็น่าจะคิดเหมือนกันนะว่ากองกำลังพวกนั้น มันก็น่าจะเป็นกองกำลังกองทัพคนยักษ์ที่พวกเขาได้ชื่อว่าเผ่าพันธุ์ของเขาเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอะไรแบบนี้ แต่ว่าด้วยความที่บิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นพูดขึ้นมานะว่าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยได้กองกำลังนั้นมาในครอบครองหลังจากนี้เธอนะฮะก็คงจะไม่ต้องเกรงกลัวจากพรรคคนอื่นต่อไป แต่ว่าดูจากเนื้อหาในปัจจุบันในภาคเอลบาฟเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าเหล่าคนยักษ์พวกเขานั้นแข็งแกร่งก็จริงแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดที่ว่าถ้าเกิดบิ๊กมัมนั้นได้ไป มันจะทำให้เธอไม่ต้องเกรงกลัวจากพรรคคนอื่นต่อไปนะฮะ เพราะว่าจากที่เราเห็นกันเนี่ยจักรพรรดิแต่ละคนนั้นก็จะมีกองเรือและกองทัพที่มีความแข็งแกร่งและความสามารถกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นต่อให้บิ๊กมัมนั้นจะได้กองทัพคนยักษ์ไปก็ตามเนี่ยเธอนั้นก็ไม่น่าจะมีความสามารถและก็พลังที่ไม่ต้องเกรงกลัวจากพรรคคนอื่นอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็ไม่แน่ว่ามันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่บ่งบอกว่าคนยักษ์มันอาจจะไม่ใช่กองทัพที่บิ๊กมัมได้อยากได้นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้บิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นพูดชัดเจนนะว่ากองทัพจากเอลบาฟเพราะฉะนั้นเกาะคนยักษ์เอลบาฟแล้วก็เหล่าคนยักษ์เนี่ยก็น่าจะมีส่วนในกองทัพพวกนี้เหมือนกัน และในตอนนั้นบิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นพูดในตอนที่ลอร่าได้ปฏิเสธการแต่งงานกับเจ้าชายโลกิ ซึ่งนั่นคือประเด็นนะว่าเจ้าชายโลกิจะเป็นจุดเริ่มต้นของกองทัพที่บิ๊กมัมนั้นอยากได้อะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยในตอนล่าสุดก็จะมีเรื่องราวที่โกเบิร์กเขานั้นใช้โล่โฮมี่ที่มีชีวิต ซึ่งมันมาจากความสามารถพลังผลปีศาจบิ๊กมัม และนั่นก็เหมือนจะเป็นการตอกย้ำให้คนอ่านอย่างเราเนี่ยยังคงจำได้นะว่าการที่ความสามารถบิ๊กมัมนั้นยังไม่ได้หายไปเนี่ยนั่นมันหมายความว่าในตอนนี้บิ๊กมัมนั้นยังไม่ตายนะฮะแล้วก็บิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นมีความเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกับเอลบาฟมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นการที่บิ๊กมัมนั้นยังไม่ตายและก็ปูเรื่องราวพวกนี้ออกมาเนี่ยมันก็อาจจะได้มีการพูดถึงบิ๊กมัมที่เอลบาฟหรือแม้กระทั่งบิ๊กมัมเนี่ยเธอน่าอาจจะมาที่เอลบาฟและในช่วงเวลานั้นนะฮะมันก็อาจจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพในตอนนั้นก็เป็นได้ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะกองทัพที่บิ๊กมัมนี่อยากได้เนี่ยมันคือกองทัพที่ทำให้เธอนั้นไม่ต้องเกรงกลัวจากพรรคคนอื่นต่อไปใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่และมันก็อาจจะเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และก่อนหน้านี้ในภาคเอลบาฟมันก็จะมีเรื่องราวบันทึกฮาเล่ที่เราได้เห็นนะว่าในภาพนั้นเนี่ยในโลกใบที่3ลูฟี่เขานั้นได้ต่อสู้กับปีศาจขนาดยักษ์ร่วมกับพันธมิตรมากมายหลายเผ่าพันธุ์ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นศึกการต่อสู้กันสุดท้ายที่มันคือเรื่องราวที่ลูฟี่นั้นน่าจะได้ต่อสู้กับทินอิมใช่ไหมฮะ และนั่นก็จะได้เห็นว่าฝ่ายลูฟี่เนี่ยพวกเขานั้นมากันเป็นกองทัพขนาดใหญ่และกองทัพนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่และก็แข็งแกร่งที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นกองทัพในศึกสุดท้ายของลูฟี่เนี่ยมันจะเป็นกองทัพที่แท้จริงที่บิ๊กมัมนั้นอยากได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้กองทัพนั้นมาไว้ในครอบครองเนี่ยคำพูดของบิ๊กมัมที่บอกนะว่าเธอจะไม่ต้องเกรงกลัวจากพรรคคนอื่นต่อไปอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะดูไม่ใช่เรื่องราวที่มันเกินจริงอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวในภาคเอลบาฟในตอนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นคำใบ้เกี่ยวกับกองทัพที่บิ๊กมัมนั้นอยากได้นะฮะซึ่งนั่นก็คือกองทัพนิกาในศึกสุดท้ายที่จะได้เข้าต่อสู้กับปีศาจขนาดยักษ์นั่นเองนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อสงสัยนะว่าทำไมบิ๊กมัมเนี่ยถึงได้ให้ลอร่านั้นแต่งงานกับโลกิแล้วก็บอกว่าเธอนั้นกำลังจะได้กองกำลังนั้นมาใช่ไหมฮะซึ่งเรื่องราวนี้ในภาคเอลบาฟนั้นก็จะมีเรื่องราวที่บอกเหมือนกันซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวที่บอกนะว่าโลกิเขานั้นบอกนะว่าเขานั้นคือเทพอาทิตย์และเป็นผู้ที่มีความสามารถในการทำลายล้างโลกใบนี้แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่บอกนะว่าที่เกาะเอลบาฟเนี่ยพลังผลปีศาจเทพอาทิตย์มันคือพลังและความสามารถที่มันจะส่งต่อกันมาในราชวงศ์เท่านั้น โดยที่เอลบาฟเนี่ยมันก็จะมีธรรมเนียมเกี่ยวกับสายเลือดบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมีคนได้รับพลังผลปีศาจนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นเจ้าชายโลกิที่เขานั้นมีสายเลือดบริสุทธิ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้นี่ก็เลยลงล็อกนะว่าบิ๊กมัมน่าอาจจะคิดนะว่าโลกิเขานั้นจะได้รับความสามารถเทพอาทิตย์ที่ได้มีการสืบต่อกันมาในราชวงศ์เอลบาฟและโลกิเขานั้นก็จะกลายเป็นจอบอที่กลับมา และในตอนนั้นเนี่ยโลกินั้นก็จะได้เป็นคนนำทัพในศึกสุดท้ายเพราะว่าอย่าลืมนะว่าในวัยเด็กเนี่ยบิ๊กมัมนั้นเคยอยู่ที่เอลบาฟมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเธอนะฮะจะเคยเห็นบันทึกฮาเล่หรือว่าได้ยินเรื่องราวต่างๆที่เอลบาฟมาเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจที่บิ๊กมัมนั้นจะรู้เรื่องราวพวกนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้จากเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่กองทัพที่บิ๊กมัมนั้นหมายถึงนะฮะมันอาจจะเป็นกองทัพของนิกาที่กำลังต่อสู้กับปีศาจขนาดยักษ์ในโลกใบที่3ซึ่งบิ๊กมัมนั้นเข้าใจผิดนะว่าโลกิจะเป็นคนที่ครอบครองกองทัพพวกนั้นเธอนั้นก็เลยให้ลอร่าได้แต่งงานกับโลกิเพราะว่าเธอนั้นอยากจะได้กองทัพพวกนั้นนั่นเองนะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่ากองทัพนั้นเนี่ยมันดูแข็งแกร่งขนาดที่ว่ามันเนี่ยอาจจะเป็นกองทัพที่มันแข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์นี้ก็เลยอธิบายได้ว่าบิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นอยากได้กองทัพที่อยู่ในคำทำนายในโลกใบที่3ที่ได้เข้าต่อสู้กับปีศาจขนาดยักษ์เพราะว่าอย่าลืมนะว่าบิ๊กมัมเนี่ยอยากจะสร้างดินแดนที่มีทุกเผ่าพันธุ์ที่อยู่ด้วยกันและในกองทัพนั้นเนี่ยก็จะมีเผ่าพันธุ์มากมายที่อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นนอกจากกองทัพในการต่อสู้เนี่ยกองทัพนั้นยังทำให้ความฝันบิ๊กมัมนะฮะมันกลายเป็นจริงขึ้นมาได้อีกด้วยนั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ